มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์
อ่าจับยังไงจับดีๆอ่า
มอ เตอร์
จับสายหนึ่งนี้ อืมอ่าจักรแล้ อ่าดีดดีดที่เท่ากันแล้วลูกไหนดีดให้พ่อดูดิ อ่าจับจักรแล้ดีๆอ่า one two three go เอาใหม่ one two three go
มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์
ขับเป๊เป๊ไปเป๊มา
มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์
ขับเป๊เป๊ไปเป๊มา
ใช้แม่เลย ครับฟังตัวลูก
คนขับก็เท่นะครับ คนขับก็เท่นะครับแต่คนซ้อนสวยกว่าร้องดีๆลูก
มอเตอร์ไซค์ไปไหนมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์
ใส่ ไปไหนก็มอเตอร์ไซค์ ร้องให้มันดีๆก่อนดิอืม อ่าจับดีๆอ่า one two three go
มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์
ขับเป๊เป๊ไปเป๊มา
มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ เป๊เป๊ไปเป๊มา คนขับเต้นครับคนขับเต้นะครับ
สวยกว่า มอเตอร์ไซค์ไปไหนก็มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ ไปไหนก็มอเตอร์ไซค์อ่ะอีกเพลงหนึ่งเพลงอะไร
A B C
one two three go A B
C D E F G H I J K
L N M O P Q R S อ่ะดีด้วย T U V W X Y and Z. Now I know my A B C. Next time won't you sing with me? โอ้ นี่ทำไมไม่จับอ่ะ อ่าจับ อืม อ่ะ one two three go A B ดีดอย่างนี้ดีอย่างนี้ดีลง D B C D E F G H I J K L N M O P อ่ะดีลูก Q R S T U V W X ดีลงไปลูก Y N Z ข้าวจับมืออีกข้างจับดีๆอ่า now I know my
ไม่
A B C
เอ
next time won't you ดีด้วยลูก sing with me อ่ะอีกเพลงอะเพลงอะไร
เก้าเก้าเก้า
อ่ะ one two three
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์อ่ะจับดีๆลูก
เอ้ย
อืมจักรแล้จักรแล้ดีๆไหนดีดให้พ่อดูนี่ดีดยังไง
ใจมันบอไซค์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าดูจักรแล้ดีๆพ่อสอนอ่านี่ไว้อ่าเอา one อ่ะฟังสัญญาณ one two three four
เอ บี
เอามอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ไม่ใช่เหรอ
อาร์ ซี อาร์ เบเบเบไปเบมา
พ่อหนูนอนไทยไป
มา ใส่ฮาเลย
พ่อหนูนอนไทย
อาเบเบเบไอ
ฟังของสิลุง
เบมา
คนขับก็เท่นะครับ
คนขับ เต้นะครับคนนะครับเต้นะครับ เฮ้
แต่คนซ้อนสวยกว่า
จ้า
มอเตอร์ไซค์ ไปไหนก็มอเตอร์ไซค์ ยังไง
พอแล้ว
ยังไม่จบอ้าวมอเตอร์ไซค์
พอแล้ว
ยังไม่จบ
พอแล้ว
เล่นให้จบอีกนิดเดียว
มอเตอร์ไซค์ไปไหนมอเตอร์ไซค์
อีกนิดเดียวอ่าจักรแล้จะจบแล้วอีกนิดเดียวจับดีๆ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 น้องของครับอ่ะมอเตอร์ไซค์ไปไหนก็มอเตอร์ไซค์อ่ะ one two three four
ต่อ
มอเตอร์ไซค์ไปไหนก็มอเตอร์ไซค์อ่าจบแล้ว